สวัสดียามบ่ายจากจังหวัดกระบี่ครับพี่น้อง FC ครับวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ ที่ ผม มา พักผ่อนมาเที่ยวหา พ่อแม่นะครับ ที่จังหวัดกระบี่ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ จะไปนอนที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับนอนที่เขื่อนเชี่ยวหลาน จะไป ชม นะครับจะไปชมการประกวดควาย ที่ จังหวัดสุราษฎร์เขาจัดนะครับจะไปดูแล้วก็จะค่อยเก็บบรรยากาศมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่คิดถึงพี่น้อง FC เป็นวันที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะผมก็จะไม่ได้ไลฟ์สดจนถึงวันที่ 31นะครับจะไปไลฟ์สดก็วันที่1เลย นะฮะจะไปไลฟ์สดทักทายพี่น้องก็วันที่1เลย ก็ วันนี้นะครับวันนี้จะนำความรู้ข้างข้อเกี่ยวกับ การผสมพันธุ์นะครับการผสมพันธุ์วัวควาย การพัฒนาสายพันธุ์วัวควายสัตว์เลี้ยงพูดง่ายๆว่าสัตว์เลี้ยงก็แล้วกัน นะครับวันนี้ก็ไปเที่ยวบ้าน FC มานะครับไปเยี่ยมชม น้อง บัง รณชัย ชัยนรงค์เลิงสมุทรนะครับชัยนรงค์เลิงสมุทรซึ่งก็เป็น FC ติดตามกันมานาน นะเป็นคนกระบี่ ซึ่งเราก็มาเที่ยวที่แล้วก็ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันบางก็ติดงาน มาเที่ยวนี้ก็โอเคเลยนะครับมาเที่ยวนี้ได้ไปเยี่ยมเยียนกันขอบคุณการต้อนรับขับสู้นะครับ ก็ไปเยี่ยมเยียนนะไปให้กำลังใจในการเลี้ยงสัตว์ก็ได้พูดคุยเล่าให้ น้องชัยนรงค์ฟังว่า เรา ช่วงนี้นะครับ ระยะนี้ปากใต้เรากำลังบูม นะบูมเรื่องการเลี้ยงควาย ดั้งเดิมแล้วเนี่ย ชาวปากใต้เนี่ยเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่อดทนมากๆนะฮะเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์แบบอดทนมากๆอย่างเช่น คนปากใต้เลี้ยงวัวชนเนาะ วัวชนนี้พี่น้องทราบไหมครับว่า วัวชนฝูงหนึ่งเนี่ยมันจะเก่งจริงๆเนี่ยมันจะมีสักตัวก็หายาก แล้วอายุการเลี้ยงจะต้องเลี้ยงจนมันเป็นหนุ่มเต็มตัว จนมันสามารถสู้วัวได้ถึงจะรู้ว่าเก่งไม่เก่ง นะครับ เลี้ยงตอนตลอดเวลาที่เลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเอามาฝึกได้เอามาซ้อมได้เนี่ยใช้เวลาหลายปีนะครับ4 ปี 3-4 ปีนั่นแหละครับ กว่ามาซ่อมเอามาเดินวนเอามาเดินสนามเอามาฝึกกำลังทุกอย่างกว่าจะขึ้นเปรียบได้กว่าจะขึ้นชนได้ใช้เวลาหลายปีมากครับ 4-5 ปีนะผมข้อมูลตรงนี้ไม่ชัดเจนเพราะว่าไม่เคยมีประวัติเลี้ยงแล้วก็พักหลังๆนี่ลืมไปเพราะว่าไม่ได้คลุกคลีกับวงการวัวชนสมัยก่อนตอนอยู่กระบี่ เหนือคลองมันมีสนามชนวัวไปทุกอาทิตย์นะครับไปดู <laughs> นะไปดูเขาชนวัวทุกอาทิตย์ชอบนะครับชอบดูมันดุดันดีนะ การที่คนใต้ เลี้ยงนะครับก็บอกของชัยนรงค์ว่า <coughs> ให้อดทนในการเลี้ยง นะครับให้อดทนในการเลี้ยงพัฒนาไปเรื่อยๆวันนี้นะครับผมมากระบี่เที่ยวนี้ได้เห็นความแตกต่างเยอะแยะนะฮะปีนี้พี่น้องครับ ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณ6 เดือน ประเทศไทยเราเศรษฐกิจทุกอย่าง ฟื้นตัวแน่นอนครับจังหวัดกระบี่ตอนนี้ ผมไปวนดูนะครับหาดนพรัตน์ธาราอ่าวนางขอสุสานหอย นะฮะผมไปเที่ยวดูตามแหล่งท่องเที่ยวไปหลายๆที่ตอนนี้จังหวัดกระบี่เต็มไปด้วย แขกบ้านแขกเมืองเป็นชาวต่างชาติฝรั่งอังม้อเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องแล้ว เศรษฐกิจสภาวะ ในบ้านในเมืองของจังหวัดกระบี่ตอนนี้ ฟื้นตัวนะครับกลับมามีความคึกคักอีกในตัวจังหวัดเนี่ยไปกินอาหารกลางคืนนะครับ ไปนั่งกินอาหารนี่เหมือนเขาแจกฟรีเลย นะคนเยอะแยะมากมายทั้งฝรั่งอังมอทั้งคนเอเชียทั้งคนจีนต่างๆนะครับชอบมากินอาหารที่จังหวัดกระบี่มันเป็นมีอาหารซีฟู้ดที่อร่อยอร่อยก็ว่ากันไปนะครับ นะ บอกได้เลยว่าอีก6 เดือนสถานภาพเศรษฐกิจกลับมา คืนฟื้นตัวกลับมาแน่ก็เลยบอกน้องชัยนรงค์ว่าเรา กระแสควายกำลัง fever ที่ปักใต้บ้านเรา นะครับควายงามกำลัง fever ก็ตอนนี้นะคนใต้เมื่อวานผมก็ไปตรวจท้องควายราคาเงินล้าน นะมีคนซื้อควายตัวละล้านตัวละ500,000ตัวละ300,000ตัวละ200,000เอามาเลี้ยงที่ริมบ่อกุ้งเอามาเลี้ยงตามสวนปาล์มในกระบี่มากมายหลายเจ้าเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อก่อนนี้มีบางคนเลี้ยงก็บอกเหงาจังไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมอาชีพเลี้ยงควาย นะผมบอกว่าเลี้ยงไปเถอะเดี๋ยวก็ดีปรากฏว่าคำพูดของผมเมื่อ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วตอนนี้มันกลับมาเป็นความจริงแล้วพี่น้อง มันกลับกลายมาเป็นความจริงแล้ว นะ ควายที่ภาคใต้เราตอนนี้ fever ครับไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พี่น้องทางสุราษฎร์ซื้อควายตัวละ2 ล้าน 3 ล้านมาเลี้ยงหลายหลายเจ้าครับหลายเจ้าแล้วกำลังพี่น้องคนที่มีกำลังน้อยๆมีควายบ้านควายพื้นเมืองอยู่เริ่มพัฒนาเริ่มเอาพ่อพันธุ์มาผสมกัน นะครับเริ่มปรับปรุงกันเยอะแยะมากมายนะฮะก็เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจเหลือเกิน นะก็เลยบอกน้องชัยนรงค์ว่า ให้พัฒนาอย่าหยุด นะครับเรามีแม่พันธุ์น้องชัยนรงค์มีแม่พันธุ์สูงประมาณ140นะครับ140ก็บอกน้องว่าไปได้เลย แล้วควายท้องอ่างควายสวยบอกน้องไปได้เลยเดินต่อเลยอย่าหยุดพัฒนาอย่าหยุดการอย่าเบื่อการผสม ตามใจนะครับจะผสมอะไรก็ช่างผสมเทียมผสมตัวขอให้มุ่งมั่นนะครับขอให้มุ่งมั่นผสมเถอะ รับประกันว่า ไปรอดรับประกันว่าขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะควายเนี่ย มันขายตัวมันเอง นะครับพี่น้องผสมควายปีนี้ ไม่ได้ขายปีนี้หรอกครับปีหน้าก็ยังไม่ได้ขาย นะฮะเพราะผสมปีนี้ตั้งท้อง11เดือน ตั้งท้องคลอดมาแล้วนะครับตั้งท้องคลอดมาแล้ว อีก2ปี ถึงจะขายได้ราคา สรุปแล้ว หลังจากผสมไปแล้ว3ปีถึงจะขายได้ราคา แล้วถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้ว นะครับไม่สวย พัฒนาไม่เป็นไม่รู้ว่าการจับไขว้พ่อแม่จะเอาพ่อแม่ลักษณะนี้เอาพ่อลักษณะไหนใส่ทำไม่เป็นเลี้ยงไปแล้ว3ปีแล้วก็ยังไม่ได้ขายขายก็ไม่ได้ราคาเพราะว่า เรา วางแผนไม่เป็นจับคู่ไม่เป็นนะฮะ นะผมเองพยายามไปที่ไหนก็พยายามบอกพี่น้องเจ้าของวัวควายว่าต้องเอาพ่อลักษณะนี้นะมาใส่กับแม่ของตัวเองที่มีลักษณะอย่างนี้ นะครับมันจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะพี่น้องนะควายแต่ละตัวผมจะไม่ได้แนะนำให้เอาพ่อตัวเดียวอย่างเดียวกันมาใส่นะครับ มันไม่เหมือนกันครับควายบางตัวจะต้องปรับหัวควายบางตัวจะต้องปรับหลังควายบางตัวต้องปรับสะโพกควายบางตัวปรับหาง ควายบางตัวปรับหน้าอกควายบางตัวปรับเขา ปรับหน้าผาก นะครับควายบางตัวปรับจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับ นะมันจะต้องค่อยๆอ่านไปทีละตัวผมไปที่ไหนผมก็จะแนะนำว่า สมควรว่าพ่อต่อไปนะครับจะเอาตัวไหนเนี่ยอย่างของน้องชัยนรงค์เขาก็ไปผสมพ่อควายของนายกอบตที่คลองท่อมชื่อเจ้าทองดี หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับแล้วก็ผมก็บอกน้องว่าท้องต่อไปให้ไปผสมเจ้าโชคกระบี นะครับซึ่งเจ้าโชคกระบี่เป็นควายที่สูงโปร่งหน่วยก้านดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะแนะนำกันแล้วก็จะแนะนำกันเพื่อให้ได้แนวทางเดี๋ยวพอไปสักพักหนึ่งมีการปรับปรุงสายพันธุ์มีการพัฒนาพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวเกิดลูกออกมาเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเจ้าของควายก็จะรู้ว่าอ๋อ ที่อาจารย์บอกมาเป็นเพราะอะไรถึงให้ไปใส่ตัวนี้พออ๋อแล้วทีนี้แหละครับไปเองได้แล้ว คิดเองออกแล้วถ้าอ๋อปุ๊บอ๋อนี่เราใส่พ่อแบบนี้ มันจะได้ลูกสาวมาแบบนี้หรือว่าจะได้ลูกออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ตามใจลูกสาวลูกชายเราก็จะได้อัพราคาขึ้นไปจากเนื้อ นะอย่างพี่น้องอิสลามที่อยู่พี่น้องมุสลิมที่อยู่กระบี่ปากใต้เนี่ยเขาเลี้ยงควายเขาก็ไม่เดือดร้อนเป็นตัวผู้เขาก็ได้ขายเขาเลี้ยงถึง3 ปีเขาก็ขายเป็นกุรุบันทำเป็นสัตว์บุญได้นะครับเป็นสัตว์ทำพิธีได้เนี่ยครับ แต่ว่านะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องอย่าหยุดพัฒนามีกำลังใจในการพัฒนาไม่ว่าพี่น้องจะเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควายพี่น้องพัฒนาให้มันสวยๆถูกชะตาถูกตาคนถูกตาลูกค้า ควายสวยวัวสวยมันขายตัวมันเองพี่น้องครับมีกำลังใจพัฒนา จำไว้อย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ผสมวันนี้ไม่ได้ขายปีหน้าหรอกครับผสมวันนี้อีก3 ปีปีที่4นู่น นะครับถึงจะได้ขายและถ้าเกิดผสมไม่ติดล่ะ นะครับและถ้าเกิดว่า มันยังไม่ได้ตามจิตปรารถนาจับสัตว์ไม่เป็นจับสัตว์ไม่แม่นพี่น้องเราต้องมาเรียนรู้หลายเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วมันจะผสมติดหมด บางทีถ้าเกิดว่าผสมเทียมไม่ติดหมอผสมไม่เก่ง มันก็ไม่ติดอีกเราก็ต้องใช้พ่อพันธุ์ ผสมจริงนะครับแต่ถ้าเรามีแม่พันธุ์สัก10 ตัวขึ้นหรือ 7-8 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าอาศัยหมอผสมเทียมไม่ได้พี่น้องก็ต้อง ยอมเลี้ยงพ่อพันธุ์คุมฝูงรุ่นนี้ให้พ่อตัวนี้ทับ ปีนี้ให้เจ้าตัวนี้ทับสมมุติว่าเจ้าเอ นะปีนี้เราไปคัดมาแล้วเจ้าเอเนี่ยเป็นควายในอุดมการณ์ของเราเลยอุดมทัศนีเราชอบ นะครับเป็นลูกพ่อนั้นลูกแม่นี้ชัดเจนประวัติชัดเจน ไม่มีเจาะตาไม่มีจี้ตากันแล้วนะครับไม่มีหลอกลวง เอามาครับพี่น้องเอามา ทับปีแรกได้สำเร็จนะครับสมมุติว่ามีแม่อยู่7แม่ เราจะเอาเจ้าเอทับไปเลยรู้7ตัว ปีนี้ยังไงเราก็ได้ลูก ปีหน้ายังไงเราก็ได้ลูก7ตัว นะครับ พอปีหน้าได้ลูก7ตัว ปีหน้าเราก็ให้เจ้าเอทับอีก7แม่อีกนะครับ7แม่อีก ปี68เราก็จะได้ ปี67เราทับนะครับเราทับแล้วปี68เราก็ได้ ลูก7ตัวแล้วเนาะปี68เราทับ7แม่อีกปี69เราก็จะได้ลูกตั้งแต่ต้นปี ได้อีก7อีกนะครับ ปี70ทับอีกครับทับอีก7อีก นะครับปี70ทับ7อีกปี 71เราก็จะได้ลูก7อีกครับ โอเคทีนี้ปี71เจ้าเอพักงาน เพราะอะไรครับ ลูก3ชุดแล้วลูกชุดแรกเริ่มเป็นสาวแล้วเจ้าเอต้องหยุดแล้วครับ จะให้เจ้าเอทับได้แต่แม่เท่านั้นลูกสาวเราต้องหาพ่ออื่นละ ทีนี้การที่เราจะหาพ่ออื่นเราก็ต้องเริ่มเลี้ยงตัวผู้2ตัวเราก็ต้องขายเจ้าเอออกหรือไม่อย่างนั้นก็นำเจ้าเอเนี่ยไปแลกไปเปลี่ยนกับตัวผู้ที่ตัวที่เราชอบใจ เราคาดว่าเราจะมาปรับอย่างนั้นอย่างนี้เอาความสูงเอาเนื้อเอาอะไรต่างๆเนี่ยครับพี่น้องนะครับเราก็เอาไปแลกมา แล้วก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ต่อทีนี้ทับได้ทั้งแม่ และลูกอีกสมมติว่าลูกมีลูกสาวปีนั้นลูก7ตัวได้ลูกสาวซะ5ก็กลายเป็นว่าซื้อพ่อตัวใหม่มา ทับแม่7ลูก5ทับ12แม่เลย ไปได้อีก3ปีเลยครับ12 12 12อยู่อย่างนั้นนะครับ ทีนี้มันจะ ขยายแบ่งบานไปเรื่อยแต่ควายเราไม่ได้มี12นะครับ7 3 21 7 4 28ควายเรามี28ตัวแล้ว นะครับแล้วเรายังมีทับใหม่อีก12อีกโอ้พอปีถัดไปถัดไปพี่น้อง บานไปเรื่อยบานไปเรื่อยมั่นคงแข็งแรงไปเรื่อยทีนี้ เราก็จะเริ่ม happy แล้วพี่น้องเริ่ม happy กับอาชีพเลี้ยงสัตว์ รับประกันได้เราผสมปีนี้ไม่ได้ขายปีหน้าไม่ได้ขายปีโน้นไม่ได้ขายปีไหนหรอกครับ ไปอีกถัดนับไป3ปีเลยถ้าติดนะถ้าผสมติดนะเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ผสมให้ติดพัฒนาให้เป็นผสมเรากล้าที่จะตัดสินใจเลี้ยงพ่อพันธุ์พี่น้องครับ นะฮะเราต้องลงมือแล้วล่ะครับอย่าหยุดพัฒนา นะฮะอย่าหยุดพัฒนาคลิปนี้ EP นี้ก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องชาวปากใต้ว่า พี่น้องครับลุยต่อเถอะตลาดเป็นของท่านแล้ว เดี๋ยวต่อไปเม็ดเงินมาจากการท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย นะครับพ่อค้าแม่ค้าขายของขายการตลาดดีมีเงินเหลือเฟือ ก็ อยากจะซื้อสัตว์เลี้ยง พี่เรามีสัตว์เอาไว้รองรับจะให้คนกระบี่ไปซื้อควายยันอีสานนะมันเป็นไปได้ยากมันเป็นไปได้เฉพาะคนรวยเท่านั้นเท่าแก่บ่อกุ้งเท่านั้นนะคนที่อยากจะซื้อควายราคาสัก 50,000 60,000 เนี่ยต้องมาดูของเรา นะครับต้องมาดูของเราเพราะว่าไปซื้อที่อื่นก็มันไกลเกินไป พัฒนาไว้รอรับเงินสิครับพี่น้อง พัฒนาไว้รอรับเงิน จำคำซันดาฟาร์มไว้นะครับผสมวันนี้ไม่ได้ขายปีหน้าครับสวัสดีครับ